บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ 200 บาท 300 บาท ยังจะได้อีกไหม บัตรใช้ได้ถึงเดือนไหน รายการเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาท ยังจะได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่าเราจะได้ใช้ถึงเดือนไหน มีข้อมูลมาแจ้งค่ะ หลังจากที่เราได้ลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงใช้ได้อยู่นะคะ จนกว่าจะมีการประกาศผลในเดือนมกราคม 2566 ตามไทม์ไลน์แจ้งไว้ค่ะ หลังจากประกาศผลแล้วใครได้รับสิทธิ์ เขาก็จะให้เราไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารธกส.หรือธนาคารกรุงไทย หลังจากนั้นเขาก็จะประกาศใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในช่วงเดือนมกราคม 2566 หรืออาจจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2566 อาจจะได้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด เพราะฉะนั้นบัตรเก่าอาจจะได้ใช้ถึงเดือนมกราคม 2566 ตามไทม์ไลน์แจ้งไว้นะคะ คนที่ถือบัตรเก่าก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่กันทุกคนนะคะ เขาเปิดลงทะเบียนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ส่วนใครที่ลงทะเบียนแล้ว ตรวจสถานะ ขึ้นสถานะสมบูรณ์ ก็ต้องรอประกาศผลเดือนมกราคม 2566 จะได้รับสิทธิ์หรือเปล่า ส่วนคนที่ถือบัตรเก่าก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ จนกว่าจะมีการประกาศผลให้ใช้บัตรใหม่ แต่เงินเพิ่มกำลังซื้อเดือนละ 200 บาท เดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนไม่ได้แล้วนะคะ เพราะหมดเขตในเดือนนี้แล้วค่ะ ส่วนบัตรในครึ่งหลังมีอะไรที่ใช้ได้บ้าง ก็ยังคงมีเหมือนเดิมค่ะ เงินค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ทุกวันที่ 18 ของทุกเดือน ส่วนเงินผู้สูงอายุ เดือนละ 50 บาท 100 บาท ยังไม่ได้นะคะเดือนนี้ จนกว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะประชุมกันและมีมติ มีงบมาเติม เพราะเป็นงบผู้สูงอายุแห่งชาตินะคะ อันนี้ยังไม่มีค่ะ สรุปนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่ายังคงใช้ได้ถึงเดือนมกราคม 2566 ได้วงเงินรูดซื้อสินค้า 200 บาทถึง 300 บาท แต่ยังไม่มีมาตรการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ เงินค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้ายังคงได้เหมือนเดิมค่ะ อีก 7 เดือน เงินผู้สูงอายุ 50 บาท 100 บาทยังไม่ได้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยค่ะ เพราะยังคงใช้ได้ถึงปีหน้าเลยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ